ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครูมีหน้าที่เสาะแสวงหา สุดยอดวัตถุมงคล ของหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ ซึ่งท่านได้ทำการอธิษฐานจิตปรกปลุกเสกวัตถุมงคลสุดวิเศษเอาไว้ มอบเวทวิทยาอาคมแทนกายแทนใจ ให้กับศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย เผื่อไม่แน่ว่าคุณเห็นวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งชิ้นใดของหลวงปู่หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์สายใดวัดใดแล้วคุณเกิดศรัทธาประสาทะนำไปบูชาด้วยความเคารพสักการะก็ย่อมจะบังเกิดเกิดความ เป็นสิริมงคล ความเจริญก้าวหน้าแก่คุณและครอบครัวก็เป็นได้นะครับ ในคลิปนี้แหมภูมิใจจริงๆนำเสนอของดีสองวัดเลย เป็นของดีทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เรียกได้ว่า ประสบการณ์ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าองค์หลวงปู่ผู้ทำการอธิษฐานจิตปรกปลุกเสกนั้น มีเวทวิทยาอาคมขลัง มีวัดปฏิบัติสมกับเป็นพุทธบุตร มีจริยาแหมสมกับเป็นสมณรูปโดยแท้อ่าพระเกจิอาจารย์สองรูปวัตถุมงคลสองชิ้นด้วยกัน หนึ่ง ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองของเน่พระเดชพระคุณพระ ราชมงคลวชิระโสภิตก่อน พระราชมงคลวชิระโสภิต หรือว่าหลวงปู่ขันสิริวันโนวัดมงคลโสภิต จังหวัดฉะเชิงเทราเมืองหลวงพ่อโสธรนั่นเอง หลวงปู่ขันวัดมงคลโสภิตหรือว่าวัดต้นสนนะครับ หนึ่ง สอง พระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าอัตจิตโตแห่งวัดห้วยลำไยจังหวัดนครสวรรค์ ล้วนแล้วแต่สองรูปนี้นะครับ ผมไปกราบไปไหว้ด้วยตนเอง ไปกราบท่านที่วัดทั้งสองรูปเลย มีบุญแหมทนายชาติ ราชครู มีบุญพอสมควร ได้ไปกราบฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ อ้าวองค์แรกก่อนพระเดชพระคุณหลวงปู่ขันสิริวันโน ท่านได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ชั้นราช เป็นพระราชมงคลวชิระโสภิต แม่หลวงปู่ขันเนี่ยนะครับ ท่านเป็นพระที่เรียกได้ว่าเชี่ยวชาญชำนาญใน กรรมฐานวิปัสสนา ท่านเป็นศิษย์เอกของยอดพระเกจิอาจารย์ในลุ่มน้ำบางปะกง แล้วก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เชิดวัดต้นสนนั่นเองนะ หลวงปู่เชิดท่านเก่งมาก หลวงปู่ขันนี่ท่านก็เก่ง ท่านเชี่ยวชาญในวิปัสสนากรรมฐาน จิตท่านดีเวทวิทยาอาคมสูง เป็นพระที่สมถะ เป็นพระที่ถ้าพูดถึงงานปกครองนะครับ ท่านมีตบะเดชะ พระเถราจารย์ในจังหวัด แล้วก็นอกจังหวัดด้วย ล้วนให้ความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างยิ่งเลย หลวงปู่ขันวัดมงคลโสภิต เป็นยอดพระเกจิอาจารย์ที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ ผมทำคลิปนี้ในปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลวงปู่ขันท่านทรงสังขารอยู่นะ อายุท่านได้ร้อยปี เออ ร้อยปีครับ ร้อยปี ร้อยปีย่างร้อยหนึ่งปีแล้ว อายุยืนยาวนานมากนะครับ รูปร่างท่านสูงใหญ่ โอ้ เป็นพระซึ่งมีตบะเดชะมีอำนาจมาก แม้ในวัยชราก็แฝงอำนาจจิตอย่างสูง วัยชราของหลวงปู่ขันเนี่ย โอ้โห ท่านเป็นที่พึ่งเป็นร่มโพใหญ่ใบดกใบหนาเลยครับ ให้กับศิษยานุศิษย์ให้กับพระ ทั้งจังหวัด ฉะเชิงเทราก็ว่าได้นะ ท่านมีเมตตาสูงมาก อีกองค์หนึ่ง พระเดชพระคุณหลวงปู่เช้า อัตตจิตโตวัดห้วยลำไย หลวงปู่เช้านี่ท่านล่วงลับดับสังขารไปแล้วนะ ท่านมรณภาพในวันที่ เจ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นับถึงปัจจุบันนี้ก็ เก้า ปีเข้าไปแล้ว หลวงปู่เช้าท่านไม่มีสมณศักดิ์ ไม่มีพัดยศ ไม่ได้เป็นพระครูพระอธิการใดๆทั้งสิ้น ท่านเป็นหลวงปู่ ผมเรียกนะ เอ้ยไม่ใช่ผมเรียกขอประทานโทษ ลูกศิษย์ลูกหาขานกันว่าเป็นหลวงปู่ชลา แต่ว่าในตาใสบริสุทธิ์ หลวงปู่เช้านี่ โอ้โห ท่านเป็นพระเมตตา มีความเป็นอยู่ชนิดที่เรียกได้ว่าสมถะจริงๆ ไปดูกุฏิเก่าท่านถ้าใครเคยไปกราบท่านที่วัดนะครับ กุฏิเก่าของหลวงปู่เช้านี่ โอ้โห ท่านก็ครองอยู่กุฏินี้นะ โอ้โห ทั้งตลอดชีวิตท่านเนี่ย เพิ่งจะมาทำเป็นอะไรอะมุ้งตะข่ายสีฟ้าในตอนที่ลูกศิษย์ไปกราบท่านเยอะนะ ตอนที่ท่านออกของเนี่ย เพิ่งจะทำเป็นมุ้งตะข่าย ก่อนหน้านั้นนะคุณเอ้ย ไก่ ไก่บ้าน ไก่ปลา เต็มไปหมด แมว หมาโอ้โหมาเล้าเล้าเล้าท่านเมตตาฉันข้าวคำหนึ่งป้อนแมวคำหนึ่งฉันข้าวคำหนึ่งป้อนหมาคำหนึ่งก็เจ้าไก่ไม่ค่อยกล้ามาท่านฉันข้าวเสร็จท่านก็คลุกข้าวแล้วก็ไปโปรยให้ไปหว่านให้เออดูสิกระแสเมตตาของท่านสูงจริงๆ พระเถราจารย์ผมเรียกว่าพระเถราจารย์นะครับผมขานนามท่านว่าพระเถราจารย์ทั้งสองรูปเลย ท่านเป็นพระเถราจารย์ในจิตในใจ อาจารย์ชาติ ราชครูเลย พระเถราจารย์ทั้งสองรูปเนี่ยโอ้ ดี เป็นพระซึ่งมีวัดปฏิบัติดีทั้งคู่เป็นพระซึ่งมีพลังจิตรานุภาพสูง เป็นพระซึ่ง เหมาะแก่สมณสารูปอย่างแท้จริงเลย ดังนั้นพระเถราจารย์ทั้งสองรูปเนี่ยท่านจะสร้างจะทำวัตถุมงคลรูปแบบใดชิ้นใดชนิดใดแล้ว ผมก็กล้าที่จะยืนยันได้เลยว่าล้วนแล้วแต่วัตถุมงคลที่ท่านสร้างท่านทำท่านเสก ล้วนแล้วแต่ทรงพลังมีความศักดิ์สิทธิ์อาจจะ หนุนชีวิตคุณได้อาจจะตัดรอนกรรมเก่าได้ในบางครั้งบางขณะซะด้วยซ้ำ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลื่อมใสศรัทธาท่านมากน้อยเพียงใด ทีนี้วัตถุมงคลที่นำเสนอในคลิปนี้เป็นของดีวิเศษทางด้านเมตตา มหาเสน่ห์อย่างที่สุดเพราะจะแนะนำตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองอ้าว หลวงปู่ขันก็สร้างตะกรุดพระลักษณ์หน้าทอง หลวงปู่เช้าท่านก็สร้างตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองเหมือนกันอ่าเอาสิครับ นี่อยู่ในมือผมแล้วเดี๋ยวหยิบมาหน่อย ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองของพระเดชพระคุณหลวงปู่ขันเอาหลวงปู่ขันก่อนนะเออดอกสวยดอกสวยเนี่ยเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองของหลวงปู่ขันขนาดความยาว สองจุดห้า เซนติเมตร สร้างด้วยเนื้อตะกั่วแล้วก็ไหนดูสิ พอกผงนี่พอกผงนะครับ ปิดทองคำแท้ทุกดอก อ่ามีโค้ด มีหมายเลขกำกับเอาไว้ เป็นพระลักษณ์หน้าทองสุดขลังของหลวงปู่ขันแห่งลุ่มน้ำบางปะกงนี่ประสบการณ์นะไม่ต้องพูดถึงนะ เยอะแยะมากมายเลยลูกศิษย์หลวงปู่ขันรู้ดีหนุ่มโรงงานโตโยไม่พูดหนุ่มโรงงานแถวๆนั้น หรือว่าโรงงานในละแวกโอ้แถวบ้านโพนี่โรงงานเยอะนะหนุ่มๆพกกันให้เกลียวเลยอ่ะว่ากันอย่างนี้ดีกว่า ส่วนอีกองค์หนึ่งเป็นตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไย มาพร้อมกับใบฝอยวิธีใช้เอาผมวัดขนาดให้สักนิดหนึ่งนะ ของหลวงปู่ขันเนี่ย สองจุดห้า เซนติเมตรความยาวนะครับ และขนาดความ เล็กอ่ะเป็นตะกรุดเล็กอ่ะผมเรียกว่าตะกรุดปลายก้อยอ่ะเล็กเท่าหนึ่งข้อองคุลีเองนะของหลวงปู่เช้านี่ สั้นกว่าอีกสองเซนแต่ว่าป้อมกว่าหลวงปู่เช้านี่ป้อมกว่าเป็นเนื้อตะกั่วเหมือนกันแล้วก็มาพร้อมกับใบฝอยวิธีใช้วิธีอาราธนาพร้อมเสร็จเลย อของหลวงปู่เช้าเนี่ยนอกจากจะเป็นตะกั่วดอกเล็กแล้ว ยาวสองเซนก็ยัง ถักเชือกนี่ถักเชือกนะคลุกลักแล้วก็ปิดทองโอ้ปิดทองเหมือนกันของหลวงปู่เช้าถ้าส่องคุณส่องดูนะครับด้วยกล้อง ส่องพระคุณจะเห็นว่ามีรอยเหล็กจานจานอยู่ด้วยทุกองค์ทุกดอก เป็นของดีทางด้านเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ก็จะต้องเรียนว่าตะกรุดพระลักษณ์หน้าทอง ของหลวงปู่เช้าเนี่ยโอ้ประสบการณ์เยอะแยะใครมีประสบการณ์เยอะ พวกพระเอกลิเก นะเอาจริงๆนะหลวงปู่เช้านี่เล่าให้ฟังพวกหนุ่มชาวไร่แถวนั้นก็ทำไร่ทำนากันนะทำไร่กันไร่ข้าวโพดไร่อะไรแบบเนี้ยเออพกพากันนะผมเคยไปดูในคอหนุ่มชาวไร่เนี่ยมีของพ่อเขาก็พก หลวงปู่เช้าเหมือนกันแต่ไอ้หนุ่มคนนี้พก ตะกรุดเป็นตะกรุดพระลักษณ์นี่แหละ บอกสาว เยอะอะสาวตรึมว่าอย่างนี้ ก็สรุปรวมความว่าเมตตามหาเสน่ห์ตามตำรับตำราพระลักษณ์หน้าทองเนี่ยมีครบถ้วนทั้งตะกรุดพระลักษณ์หน้าทอง ของหลวงปู่ขันวัดต้นสนยอดพระเถราจารย์แห่งลุ่มน้ำบางปะกง เมืององค์พระหลวงพ่อโสธรกับตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองของหลวงปู่เช้า วัดห้วยลำไยนี่ ล้วนแล้วแต่ทรง พุทธคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อย่างที่สุดประสบการณ์นะอ้าวพูดถึงประสบการณ์หน่อยอาจารย์ชาติ เดี๋ยวจะต้องถามเลยนะต้องมีคนถามว่าอาจารย์ชาติ ใช้ขององค์ไหนดี เลือกให้หน่อย องค์ไหนประสบการณ์เยอะผมบอกเลยว่าประสบการณ์เยอะเหมือนกัน เรียกได้ว่าพอๆกันเลยทีเดียวหลวงปู่เช้าประสบการณ์จะมากกว่าหน่อยเพราะว่า ท่านทำท่านเสกมานานหลวงปู่ขันนี่ เดี๋ยวก่อนนะผมอ่านให้ฟังว่าท่านเสก ออกให้บูชาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองแต่ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองของหลวงปู่ขันเนี่ยท่านเสกนานไว้สามปีนะสามปีสี่ปีท่านเสกเรื่อยๆมาหลวงปู่ขันท่านเสกเรื่อยๆมา ก็ประสบการณ์อ้าวย้ำอีกทีหนึ่งว่ามี มากพอๆกัน เป็นของดีของแรงทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ทั้งคู่เลยครับ ทั้งสองพระเถราจารย์เนี่ย ถ้าคุณได้ไปกราบเท้า ไปกราบฝากตัวเป็นศิษย์แม้เพียงรูปหนึ่งรูปใดก็ถือว่าเป็นบุญมากแล้ว มีวัตถุมงคลของท่านชิ้นหนึ่งชิ้นใดของหลวงปู่องค์ใดก็เถอะ ถือว่าคุณมีบุญมากแล้ว แต่นี่ผมนำมาให้คุณได้ชมกันสอง เป็นสองตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองผุดผ่องโสภา เออ เป็นของดีทางด้านเมตตามหาเสน่ห์สายขาว สายพุทธคุณ สายหนุนดวง สายเสริมชะตา สายเทวาพิทักษ์ นี่ว่ากันจริงๆนะ อ้าว ของดีแบบนี้ละครับ ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองของสองสำนักสองหลวงปู่ ถ้าคุณอยากได้ เอาดอกนึงนะอาจารย์ชาติ เออ อันไหนก็ได้นะครับ ผมบอกเลยอันไหนก็ได้ เช่าของหลวงปู่ขันก็ได้ หลวงปู่เช้าก็ได้ ถ้าคุณอยากได้คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ปรากฏขึ้นมาเพื่อให้ติดต่อสอบถามได้โดยสะดวก คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ล่ะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ศัตรูบีทาวินาสันติ
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
ผมอาจารย์ชาติ ราชครู ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ